สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะเรามีหูฟังเสียงดีจากทางค่าย SoundPEATS มาแจกให้กับผู้โชคดี 1 ท่านนะครับ หูฟังที่เราจะเอามาแจกวันนี้นะครับ เป็นหูฟังแบบ True Wireless รุ่น mini ตัวนี้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าชื่อจะ mini นะฮะแต่บอกเลยนะว่าเสียงใหญ่มากนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาแกะกล่องดูไปพร้อมกันเลยครับ ในส่วนของตัว packaging นะครับ มาในกล่องโทนสีขาวดำเหมือนเจ้าตัว Air 3 ที่เรา review ไปก่อนหน้านี้เลยนะครับ packaging นะฮะก็ทำออกมาได้เรียบหรูดูดีมากๆเลยนะครับ มาดูภายในกล่องกันดีกว่านะครับว่า SoundPEATS Mini เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ เปิดมาเลย เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะมี โฟมนะฮะกันกระแทกมาให้ 1 อันเหมือนเดิมนะครับ มีตัวหูฟังนะฮะบรรจุอยู่ในเคสทรงใหม่นะฮะแตกต่างจากตัวเจ้าตัว Air 3 อยู่พอสมควร เดี๋ยวเราค่อยมา review เจ้าตัวหูฟังกันนะครับ ในกล่องนะครับก็จะให้สายชาร์จแบบ USB-C นะครับ to USB-A มาให้ 1 เส้นนะฮะความยาวประมาณ 15 เซนนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังให้จุกยางหูฟังมาอีก 2 ขนาดนะครับ เป็นขนาดไซส์เล็ก แล้วก็ขนาดไซส์ใหญ่นะครับสำหรับใครหูเล็กหูใหญ่ก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้ตามสรีระของเราเลยนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นคู่มือการใช้งานอีก 1 เล่มนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวหูฟังกันดีกว่านะครับ มาดูในส่วนของตัวเคสกันก่อนนะครับ เคสของเจ้าตัว SoundPEATS Mini เนี่ยนะครับจะถูกออกแบบมาใหม่นะครับเป็นเคสทรงรีรูปไข่นะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดนะฮะจับถนัดมือนะครับ ถ้าเทียบกับเจ้าตัว Air 3 นะฮะเคสจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมสมมาตรกว่านะครับ สูงกว่านะครับ แต่เคสของเจ้าตัว mini เนี่ยจะออกแนวยาวกว่าเจ้าตัว Air 3 เล็กน้อยนะฮะ ตัวเคสนะครับเป็นสีดำด้านนะฮะ มีสกรีน SoundPEATS อยู่ที่ด้านหน้านะครับ มีไฟบอกสถานะของแบตเตอรี่อยู่ตรงกลางนะครับ ไม่มีปุ่มรีเซ็ตเหมือนเจ้าตัว Air 3 นะครับ ด้านล่างไม่มีอะไรนะครับ ด้านหลังจะมีช่องสำหรับการชาร์จไฟเป็นแบบ USB-C มาให้ 1 ช่องนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวหูฟังกันบ้างนะครับ หูฟังเจ้า mini นะครับ เป็นหูฟัง True Wireless แบบ In Ear นะครับ ความรู้สึกแรกเลยนะฮะที่เปิดเคสออกมาเนี่ยรู้สึกว่ามันหยิบออกจากเคสง่ายมากๆเลยนะฮะเจ้า Air 3 เนี่ยมันจะมีปัญหาตอนที่หยิบออกจากเคสนะเคสมันก็ลื่นอยู่แล้วนะพอเปิดออกมาเนี่ยด้วยความที่หูฟังมันโค้งมนนะฮะแล้วก็ระยะการจับมันน้อย มันจับแล้วมันจะหลุดมือลื่นตลอดเลยนะฮะจับยากมากนะฮะต้องใช้ ความตั้งใจความพยายามเล็กน้อยในการหยิบมันออกมานะครับ แต่ว่าเจ้าตัว mini นะครับ มันหยิบออกมาได้ง่ายมากๆเลยนะฮะ ตรงนี้ต้องขอชื่นชม SoundPEATS นะครับที่มีการปรับปรุงนะฮะในส่วนตรงนี้นะฮะหยิบออกมาง่ายมากๆเลยนะครับ ความลื่นของเคสรู้สึกว่าลื่นน้อยลงนะฮะไม่แน่ใจว่าเขาป ปรับเปลี่ยนพื้นผิวของตัวเคสหรือเปล่า แต่ว่าตัววัสดุเนี่ยดูแล้วเหมือนเหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัวหูฟังนะครับ ก็จะมาเป็นหูฟังแบบ in ear นะฮะที่เราใส่เข้าไปในหูทั้งชิ้นเลยนะฮะซึ่งผมเห็นทีแรกนะคิดในใจเลยนะครับว่าเจ็บหูแน่ๆเลยนะครับ แต่ผิดคาดนะครับ พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยฟังเป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่เจ็บหูเลยนะ ต่างจากเจ้า Air 3 ที่เป็น earbud นะฮะ แต่ว่ารู้สึกเจ็บหูเล็กน้อยนะฮะ ทั้งหูซ้ายหูขวานะฮะ อันนี้ต้องขอชมเลยนะครับว่าเขาออกแบบตัวหูฟังตัวนี้มาได้ดีมากๆเลยนะครับ ใส่แล้วสบายไม่เจ็บหูเลยนะครับ มาดูในส่วนของตัวสเปคกันหน่อยนะครับ หูฟังตัวนี้รองรับ Bluetooth เวอร์ชัน5.2 นะครับ สามารถถอดรหัส Bluetooth Codec SBC และ AAC ได้นะครับ กันน้ำระดับ IPX5 นะฮะ ฉะนั้นใส่ตอนออกกำลังกายโดนละอองฝนอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ สามารถกันละอองน้ำกันเหงื่อได้อย่างแน่นอนนะครับ มีระบบ Touch Control ไว้เพิ่มเสียงลดเสียง หยุดเพลงเล่นเพลงรับสายนะฮะที่หูฟังทั้งสองข้างนะครับ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ และสามารถนำกลับไปชาร์จในเคสได้อีกรวมแล้วเนี่ยใช้งานได้ประมาณ 20 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่า 1 วันเนี่ยใช้งานได้แบบสบายๆนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีระบบ AI Speech นะครับ เพิ่มความคมชัดของเสียงเราเวลาเราพูดผ่านไมค์ของเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับ เสียงไมค์จะชัดขนาดไหนเดี๋ยววันนี้เรามี test ให้ดูกันด้วยนะครับสำหรับในส่วนของตัวสเปคนะครับก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าทาง SoundPEATS ไม่ได้ใส่ฟังก์ชันอะไรเข้ามาให้เยอะแยะมากมายเหมือนรุ่นพี่ของเขาแบบ Mini Pro หรือตัว Air 3 นะครับ ไม่มีระบบ Active Noise Cancelling นะครับ ชิปเซ็ตไม่ได้ใช้ของตัว Qualcomm นะครับ นอกจากนี้นะครับไม่มีตัว Ear Detection นะครับ ในส่วนของเสียงนะครับ เรียกว่าผิดคาดมาก ๆ เลยนะครับ ผมฟังทีแรกแล้วเรียกว่าว้าวเลยนะฮะ ถ้าเทียบกับ Air 3 นะครับ ต้องบอกว่าเจ้า SoundPEATS Mini ตัวนี้ถูกจูนเสียงมาดีกว่า Air 3 ซะอีกนะฮะสำหรับผมนะฮะ โดยเฉพาะย่านเสียงกลางที่เป็นเสียงนักร้องนะครับ ถูกดึงขึ้นมาไม่ถอยไปเหมือนกับเจ้า Air 3 นะครับ เด่นนะครับ แล้วก็ได้เสียงร้องที่เป็นธรรมชาตินะฮะ อันนี้เรียกว่าดีสุดๆนะฮะ เต็ม 10 เนี่ยผมให้ 9.5 เลยนะครับ ถ้าใส่ขึ้นอีกนิดนึงนี่จะเรียกว่า perfect กันเลยทีเดียวนะครับ มาดูในส่วนของตัวเสียงเบสกันหน่อยนะครับ เสียงเบสตัวนี้นะครับ ถ้าเทียบกับ Air 3 นะ Air 3 เนี่ยผมก็ว่าเขาทำมาดีแล้วนะ แต่เจ้า SoundPEATS Mini ตัวนี้ดีกว่านะครับ มันดีกว่ายังไงฮะ Air 3 เนี่ยเสียงเบสแน่น กระชับ จิกเป็นลูกคม ตึบตึบตึบเลยนะฮะ แต่ว่าของเจ้าตัวมินิเนี่ยนะครับ มันจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ เสียงเบสเนี่ยมาแน่นมาเต็มมาชัดนะฮะ แต่เสียงเบสของเจ้ามินิตัวนี้นะครับ มันเป็นเสียงเบสที่นุ่มละมุนฟังแล้วมัน smooth มากๆเลยนะครับ และจุดที่ต่างจากเจ้า Air 3 อีกประการหนึ่งนะครับ ก็คือว่า เสียงเบสของเจ้ามินิเนี่ยมันจะมี vibration อยู่เล็กๆด้วยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้ามินิตัวนี้มันเป็นหูฟังประเภท in ear นะฮะ การเก็บเสียงกักเสียงอยู่ในหูเนี่ยมันจะทำได้ดีกว่าเจ้าตัว Air 3 ที่เป็น earbud นะฮะ ผมใส่เจ้ามินิตัวนี้ดู Avenger นะฮะ ฉากที่ธานอสนะฮะขว้างทอไถไปตามพื้นนะฮะ มันรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนและแรงเสียดสีที่หน้าทอเนี่ยไถไปตามพื้นขึ้นมาที่หูผมเลยทีเดียวนะครับสำหรับย่านเสียงเบสผมให้เลย 10 เต็ม 10 ไม่มีตัดนะฮะ มาพูดในส่วนของย่านเสียงสูงกันบ้างนะฮะ ย่านสูงเนี่ยจะถูกดึงขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะ แต่ไม่ถูกดึงสูงเท่าตัว Air 3 นะฮะ เรียกว่ากำลังดีนะครับ แต่มีข้อสังเกตนะครับสำหรับย่านเสียงสูงเนี่ย ผมฟังแล้วเนี่ยมันจะมีเสียง ชัดเกินไปหน่อยนะฮะ เวลานักร้องร้องโดยเฉพาะนักร้องหญิงร้องชอช้างชอบชอบอย่างเงี้ยฮะ เสียงมันจะ ชัดไปนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดลดเสียงสึลงไปหน่อยนะผมว่าจะย่านเสียงสูงนี้จะ perfect มากๆเลยนะครับ โดยรวมสำหรับย่านเสียงสูงผมให้ 9 เต็ม 10 นะครับสำหรับเจ้าหูฟังมินิตัวนี้นะครับ ถ้าพูดในแง่ของสเปคนะฮะก็ต้องบอกตรงๆว่าเจ้า SoundPEATS Mini ตัวนี้สู้ Air 3 ไม่ได้ สู้ Mini Pro ไม่ได้ และสู้อีกหลายๆ ยี่ห้อไม่ได้ แต่ถ้าคุณเน้นที่คุณภาพของเสียง ไม่ได้ต้องการฟังก์ชันอะไรเยอะแยะมากมาย เน้นที่ดูหนังได้อรรถรสฟังเพลงได้เสียงที่ไพเราะ ตัวนี้นะฮะไม่ผิดหวังแน่นอน ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงไมโครโฟนของเจ้าตัวมินิกันดูดีกว่านะครับ ว่าเสียงเป็นยังไงครับ มาดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินอยู่นี้นะครับ เป็นเสียงจากไมโครโฟนของเจ้า SoundPEATS Mini นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ชัดเจนหรือเปล่าครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงจากไมโครโฟนของ SoundPEATS Air 3 นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เสียงชัดเจนไหมครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงจากไมโครโฟนของ iPhone 13 Pro นะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ ชัดเจนไหมครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ทีนี้เรามาสรุปกันดีกว่านะครับ จากการใช้งานมาประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ อะไรที่ผมชอบและอะไรที่ผมไม่ชอบบ้างกับเจ้าหูฟังมินิตัวนี้นะครับ ข้อดีอันแรกเลยนะครับ ที่ผมรู้สึกชอบมากๆก็คือ 1 ตัวเคสครับ ตัวเคสเนี่ยวัสดุเนี่ยจะพอๆกับเจ้าตัว Air 3 นะฮะ แต่ว่าสัมผัสแล้วผมรู้สึกว่ามันจับได้กระชับถนัดมือมากกว่านะฮะ จับแล้วไม่ลื่นเหมือนเจ้าตัว Air 3 นะครับ อันที่ 2 ก็คือการหยิบหูฟังออกมาจากเคสเนี่ยทำได้ง่ายกว่าตัว Air 3 มากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องชื่นชมเลยนะครับว่าทาง SoundPEATS เนี่ยทำการปรับปรุงส่วนนี้มาดีมากๆเลยนะครับ ข้อดีข้อที่ 3 นะครับ คือความสบายในการสวมใส่นะฮะทีแรกผมนึกว่าหูฟังทรงนี้นะฮะจะเจ็บหูนะฮะแต่ผิดคาดนะครับ ใส่ 3-4 ชั่วโมงไม่เจ็บหูเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ข้อดีประการต่อมาซึ่งอันนี้ผมเรียกว่าชอบมากๆคือเสียง เสียงของเจ้าตัวมินิตัวนี้นะครับถูก EQ มาใหม่ได้ดีมากๆ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวข้อสังเกตนะครับ หูฟังตัวนี้ไม่มี game mode นะครับ ฉะนั้นใครที่จะซื้อไปเล่นเกมแนว FPS ที่เน้นความสำคัญของเสียงทิศทางของเสียงหรือความแม่นยำของเสียงอันนี้อาจจะมี delay เล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ดูหนังฟังเพลง ดู YouTube ดู Netflix อันนี้เหมือนกับเจ้าตัว Air 3 ทุกประการเลยนะครับ แทบจะไม่มี delay ปากและเสียงค่อนข้างตรงกันเลยทีเดียว ถ้าไม่ไปนั่งจับผิดก็จะไม่เห็นนะครับว่ามันมี delay นะครับ ในส่วนของตัว Touch Control นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ยังมีอาการลั่นโดยที่ไม่ตั้งใจอยู่บ้างนะครับ เวลาเอามือไปแตะโดนตัวหูฟังนะครับ ข้อสังเกตประการสุดท้ายก็คือว่าเจ้าหูฟังมินิตัวนี้ยังไม่สามารถใช้แอปของ SoundPEATS ได้นะครับ ฉะนั้นก็ต้องรอดูนะครับว่าทาง SoundPEATS จะมีการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ให้เจ้ามินิตัวนี้เนี่ยสามารถใช้แอปพลิเคชันในการปรับแต่งจูนเสียงได้หรือไม่นะครับสรุปแล้วนะครับหูฟัง SoundPEATS Mini ตัวนี้นะครับเป็นหูฟังตัวเล็กสเปคน้อยแต่คุณภาพเสียงคับแก้วนะครับ ใครที่ต้องการเน้นคุณภาพของเสียงแนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยนะครับ SoundPEATS Mini ตัวนี้นะครับราคาเพียงแค่ 1,290 บาทนะครับ สามารถหาซื้อได้ตามลิงก์ที่อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับสำหรับใครที่อยากได้ SoundPEATS Mini ตัวที่ผม review อยู่นี้ไปครอบครองแบบฟรีๆนะฮะเรามาร่วมสนุกกันนะครับ กติกาข้อแรกเลยนะครับ ก็คือกดไลค์กด Subscribe ช่องของเรานะฮะและทำการแชร์คลิปนี้ไปยัง Facebook ของคุณนะฮะเปิดเป็นสาธารณะเอาไว้ด้วยนะครับ ข้อที่2นะครับคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับว่าทำไมคุณถึงชอบหูฟังจากทางค่าย SoundPEATS คอมเมนต์ไหนที่โดนใจถูกใจแอดมินที่สุดนะครับ รับไปเลยฟรีๆนะฮะส่งฟรีทั่วไทยให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ถ้าใครอยู่ต่างประเทศใครอยู่ดาวนามแม็กนี่ต้องวาร์ปมารับไปเองนะครับ ไม่ส่งให้นะครับ โดยเราจะให้เวลาคอมเมนต์นะครับ จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นี้นะฮะและเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับในวันที่ 1 มีนาคม 2565 ทางช่อง Facebook goblue Channel ของเรานะครับ ฉะนั้นถ้าใครไม่อยากพลาดการประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตาม Facebook ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็ขอจบการ review SoundPEATS Mini ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ